ดอกคัดเค้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่งกลิ่นหอมแรงมาก หอมตลบป่าค่ะเพื่อน ดอกมันเริ่มวายแล้วนะ อ้อมาในช่วงที่ดอกคัดเค้าเริ่มวาย มดเยอะค่ะ พอดอกมันเริ่มวายมันก็จะเริ่มติดผล นั่นก็คือผลอ่อน มันก็เริ่มแก่แล้วแหละผลประมาณเนี้ย แต่มันยังไม่สุกดำ เวลาที่อ้อเก็บเมล็ดคัดเค้าส่งให้เพื่อนๆ อันนี้อาจจะเห็นดอกคัดเค้าเริ่มน้อยลง เห็นแต่มดแดงเยอะนะคะเพื่อน <laughs> ตายตายใครสั่งเมล็ดคัดเค้านี่อ้อต้องบุกดงมดแดงนั้นเพื่อน กำลังจะเริ่มทยอยเก็บนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกคัดเค้าเหมือนกัน เดี๋ยวจะต้องหาคัดเค้าผลสุกจัดที่มันเป็นผลสีดำก่อนนั้นเพื่อนนะ อ่า เวลาที่เราเจอเนี่ยค่ะ พอผลมันเริ่มสีดำลักษณะอย่างนี้ ดำเสร็จบี้เข้าไปข้างในมันจะมีเมล็ดคัดเค้าซ่อนอยู่ เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่เด่นชัดนะ นี่อ้อต้องไปล้างทำความสะอาด หอมมากค่ะเพื่อนแล้วเต็มไปด้วยมด หอมสุดๆอ่ะทำไมคัดเค้ามันหอมแรงจังเลยค่ะ นี่ถ้าเป็นกลางคืนนึกนึกว่าผีหลอกนะคะเนี่ย แต่ความจริงก็คือกลิ่นของคัดเค้านี่เอง ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดคัดเค้าไปปลูกมันมีหนามนะเพื่อน หนามต้นคัดเค้านี่มันเป็นหนามแบบโคตรแหลมอ่ะ เอาไปปลูกทำรั้วนี่นะ หมาก็อย่าได้รอดเลย นะคะ แหลมสุดๆดูหนามของมัน นี่อ้ออยู่ในป่าคัดเค้านั้นเพื่อน จะเต็มไปด้วยดงคัดเค้ามันขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ปลูก ใครสนใจอยากจะได้ต้นคัดเค้าไปปลูกเมล็ดคัดเค้านะคะ เลือกเก็บเฉพาะเม็ดสีดำๆต้องใส่ถุงมือเก็บเพราะว่าหนามมันแหลม ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับเมล็ดพร้อมเพาะคัดเค้าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ